พลอยเน้นเรื่องสมุนไพรไทยเป็นหลัก เอาสมุนไพรไทยเนี่ยไปทั่วโลก แล้วก็ทางนี้เนี่ยอย่างโปรแกรมสระผมมันก็จะมีหลายประเทศเนาะหลายสไตล์ แต่ยังไม่มีใครที่นำของไทยนะมา represent แบบจริงจังเลย จุดเริ่มต้นก็ต้องอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบนวดมากอยู่แล้ว เข้าร้านสปาเนี่ยเข้ามาทุกแบบ แล้วก็ลองมาทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสปาตุรกี สปายุโรปอะไรเงี้ยเราก็มีไปนวดที่เป็น ASMR สปา head spa อะไรเงี้ยค่ะเราก็ลองหลาย ๆ ที่เลย มันก็จะมีแบบอาบน้ำมี Turkish มีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ดังเนาะแล้วก็ทุกที่มีโปรแกรมนวดไทยข้างใน เราก็เลยมองว่าโอเค ตรงนี้แหละที่จะเอามา represent เพิ่มเราอยากจะส่งเสริมอาชีพคนไทยเพิ่มมากขึ้นในต่างประเทศด้วย ที่บางทีเนี่ยเขาทำแล้วเขายังไม่รู้วิธีจะจัดการกับตรงนี้ยังไง เราก็มองว่าโอเค เราถนัดทางด้านบริหาร หรือว่าการทำ SOP ต่างๆ ยังไม่ค่อยเห็นคนออกมาทำเรื่องนี้จริงจังหรือว่าเอามาต่อยอดไปต่างประเทศได้ เราก็เลยมองว่าโอเค เราอยากจะทำตรงนี้ค่ะเป้าหมายให้ร้านนวดเนี่ยไปดังระดับโลกเลยเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงแล้วเรามีดีอะไรอีก จริงๆเนี่ยพลอยทำธุรกิจกับต่างประเทศมาเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบเสื้อผ้าเอยหรือว่าการทำแฟชั่น หรือว่าการทำร้านเครื่องดื่มก็ตาม จริงๆ ถ้าท้าทายเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดของการออกแบบร้านหรือว่าก่อสร้างเนาะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงเรื่องตรงนี้มาก่อนแม้กระทั่งเราไปเรียนนวดทำโปรแกรมมาแล้วก็โอเคเราเข้าใจแล้วเราต้องเขียน SOP ยังไง แต่เราก็ต้องมาดูอีกว่าเวลาเราเปิดร้านแล้วหน้างานจริงเนี่ยพี่หมอนวดเขาสะดวกไหมลูกค้าชอบไหมมี feedback อะไรบ้างแล้วก็เอามาปรับเนาะรวมถึงการสร้างร้านเนี่ยค่ะก็มีขั้นตอนความซับซ้อน เพราะว่าเรามีเตียงที่เป็นเตียงสระผมทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการทำตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับน้ำโดยตรงเนาะเราก็ต้องตามกฎระเบียบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความท้าทายเหมือนกันในการทำเรื่องราวตรงนี้ จริงๆก็ความเข้มข้นของการสร้างแบรนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าการทำร้านสปาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างต้องใช้เงินลงทุนเยอะพอสมควรแล้วต้องใช้ความรู้เยอะ คือเราต้องเข้าใจว่าแต่ละ step เนี่ยการนวดมีอะไรบ้าง โปรแกรมข้างในเป็นยังไง เราต้องไปสอบใบต้องทำอะไรบ้าง จริงๆก็ค่อนข้างท้าทายมาก เพราะว่าเราเป็นคนชอบนวดแต่เราไม่ได้เคยนวดเป็นมาก่อน ทีนี้เราก็ต้องไปศึกษา เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบอยากจะทำอะไรเราต้องศึกษาว่าโอเค เราจะวนตรงนี้กี่จุดนวดยังไงให้มันเหมือนกันทุกครั้งทำยังไงให้สมมติว่าเรามีร้าน1สาขาเราไปร้านสาขาที่ 5 หรือร้านสาขาที่ 10 เข้าร้าน A ไปออกร้าน D อย่างเงี้ยแล้วออกมานวดเหมือนกันเลย รู้สึกว่าโอเค ได้ขั้นตอนแบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่าไปแล้วต้องมีเซอร์ไพรส์ทุกครั้งว่าครั้งนี้ได้บริการแบบนึง ครั้งหน้าก็ได้อีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วเราอยากจะสร้างให้มันเป็นระบบ แล้วก็ทำให้ร้านนวดไทยเนี่ยยกมาตรฐานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ พลอยเน้นเรื่องสมุนไพรไทยเป็นหลักเนาะเราก็อยากสนับสนุนเอาสมุนไพรไทยเนี่ยไปทั่วโลกให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกับสมุนไพรไทยจริงๆทางนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ประโยชน์เพิ่มก็มองถึงเกษตรกรด้วยค่ะที่จะมีส่วนได้กับตรงนี้การที่เรามีสารสกัดต่างๆแบบนี้ค่ะเราก็ได้สนับสนุนเขาโดยตรงแล้วก็รวมถึงเราเอาของที่เรามีอยู่แล้วเป็นประวัติศาสตร์ยาวนานเรื่องการนวดแผนไทยศาสตร์การนวดหรือว่าเทคนิคการนวดต่างๆเนี่ยก็ได้ยกระดับไปเพื่อให้คนทั่วโลกได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางนี้เนี่ยอย่างโปรแกรมสระผมเนี่ยเราก็ไปลองสระมาเยอะมากเลยมันก็จะมีหลายประเทศเนาะหลายสไตล์ญี่ปุ่นบ้างเวียดนามบ้างเลยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีใครที่นำของไทยนะมา represent แบบจริงจังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าอุ้ยไทยเรามีดีไม่แพ้ที่อื่นเลยเนาะแล้วก็เวลาเราไปนวดที่ต่างประเทศเนี่ยอีก pain point หนึ่งที่เราเจอก็คือเขาชื่อโปรแกรมนวดไทยแหละแต่ว่าคนนวดเนี่ยเขาไม่ใช่หมอนวดไทยคือต้องบอกว่าคนไทยเขามีดีอย่างหนึ่งจริงๆคือเวลานวดหรือว่าเวลาจะห่มผ้าหรือการดูแลหรือการยิ้มเนี่ยเรื่องเนี้ยค่ะคนไทยมีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเราเลยมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะที่ไหนก็ไม่สามารถแทนคนไทยได้ ธุรกิจสปาเนี่ยก็ต้องขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็นเรื่องการบริหารคนนะคะแล้วก็การบริการของลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเพราะว่าอย่างเจี้ยนชาเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์เรื่องการออกผลิตภัณฑ์แต่ว่าเราก็มามองเนาะว่าของไทยเนี่ยมันมีดีมากเลยเรื่องการแบบการนวดเนี่ยเมืองไทยเนี่ยยืนหนึ่ง ต้องถามก่อนว่าลูกค้าชอบนวดแบบไหนถ้าสมมติว่าเป็นนวดไทยหรือว่าขัดผิวอะไรเงี้ยค่ะอโรมาเรามีครบเลยแล้วเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างค่ะเป็นของใจฉันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าออร์แกนิกแน่นอนแล้วก็เป็นสมุนไพรไทยแท้แน่นอนค่ะอย่างถัดมานะคะเราก็จะมีโปรแกรม ASMR ที่เป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะ S เนี่ยก็จะเป็นตามเวลาใครที่มีเวลาน้อยก็จะเลือกแค่มาสระผมนวดคอบ่าไหล่แบบนี้ได้แล้วก็จะไปตามโปรแกรมที่ลึกขึ้นยิ่งไซส์ใหญ่ขึ้นก็จะมีนวดหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็สบายใจได้เราได้บำรุงแล้วก็ได้พักผ่อนการที่เราได้พักผ่อนเนี่ย relax ไป1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมันทำให้เราได้ refresh เนาะแล้วก็ทำให้พลังกายพลังใจเรากลับมาเนาะมีแรงไปต่อสู้กับงานในเรื่องอื่นๆเนาะเราก็อยากจะตอบโจทย์สุขภาพตรงนี้ก็สามารถติดต่อจองได้ที่ Instagram นะคะใจฉัน .spa ได้เลยค่ะอยู่ที่สยาม Discovery นะคะชั้น3ค่ะก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะพลอยก็มีมอบส่วนลดพิเศษให้นะคะลดเลย 20% นะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ในทุกๆโปรแกรมค่ะ